ครับผมตอนนี้มาที่ข่าวงานรำลึกดีกว่านะครับซึ่งก็จากไปแล้วนะครับกับคุณยอดรักสลักใจเนี่ยปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ 7 แล้ว
ค่ะ
นะครับในปีนี้เนี่ยก็เลยมีแฟนเพลงต่างๆโหเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีการมาจัดงานรำลึกให้ครับ
อายุควัน
ก็ยังคงเป็นที่รักของแฟนเพลงนะครับแม้ว่าเสียงของอดีตนักร้องลูกทุ่งยอดรักสลักใจก็จะล่วงลับไปนานถึง 7 ปีแล้วแต่ว่าความรักความคิดถึงนะครับของแฟนๆที่มีให้กับแอลยอดรักนะครับนักร้องลูกทุ่งขวัญใจคนไทยเจ้าของเพลงดัง 30 ยังแจ๋วครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิด 6 กุมภาพันธ์ถ้าเกิดนับเป็นพศนะครับปีนี้ คุณยอดรักนะครับก็จะมีอายุ 59 ปีแล้วนะครับโดยในงานนี้ก็มีนายชาติชายเจียมศรีพงษ์นายกอบจนะครับพิจิตรและก็นายธนไทยนะครับคำกลางพร้อมด้วยแฟนเพลงที่รวมตัวกันตั้งชมรมคนรักยอดรักสลักใจประมาณ 100 คน ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับยอดรักนะครับในวันคล้ายวันเกิดที่บ้านหาดแตงโมตำบลงิ้วรายอำเภอตะพานหินนะครับจังหวัดพิจิตรที่ เขาเนี่ยก็เสียชีวิตลงนะครับเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พศ 2551 ครับ
โดยแบ่งเป็น 2 ช่วงนะคะ คือช่วงกลางวันจะมีพิธีสงฆ์ค่ะ ส่วนในช่วงเย็นและค่ำก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นศิลปินนักร้องมาร่วมกันจัดฟรีคอนเสิร์ตเพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนเพลงที่ยังคงคิดถึงคุณยอดรักสลักใจค่ะ
ก็ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสู้
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆนะแล้วเพลงนี้ก็ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ทุกคนก็ยังร้องได้
ใช่ค่ะ